ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลอง จะลองผิดหรือลองถูก การได้ลองก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นมาลองเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน episode ที่ 221 นะคะ ต้อนรับปีใหม่ปี 2025 นะคะ ด้วยการจะมาชวนคุณผู้ฟังของ Keep Me Busy ทุกคนนะคะ มาเริ่มต้นปีใหม่ด้วยก้าวเล็กๆที่นุ่มนวลแต่สม่ำเสมอและมั่นคงกันค่ะ ในช่วงปีใหม่นะคะของทุกๆปีแน่นอนว่ามักจะเป็นช่วงที่ใครหลายๆคนเนี่ยมักจะบอกตัวเองว่าเอาล่ะนี่คือโอกาสดีนะคะ New Year New You New Year New Me นะคะ ฉันจะเป็นคนใหม่ เราจะเริ่มต้นกิจวัตรอะไรที่แบบมันดีกับสุขภาพกายสุขภาพใจของเรา เราจะเริ่มทันทีนะคะ เราเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความหวัง ด้วยความสดใสสดชื่นเนาะ แล้วเป้าหมายที่เรามักจะวางไว้ก็จะเป็นแบบเป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชน มันจะต้องเป็นแบบอะไรที่แบบ extreme ไปเลย จะต้องเปลี่ยนเราเป็นคนใหม่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ อะไรที่มันทำแล้วดีกับร่างกายกับจิตใจของเราทำเลย โดยเฉพาะการที่เราใจดีกับตัวเองนะคะ ยิ่งสนับสนุนให้ทุกคนทำดีทั้งหมดเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะมาชวนคุณผู้ฟังฟังกันอีกมุมหนึ่งนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า inspiration จาก episode นี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ไปเจออินโฟกราฟิกอันหนึ่งค่ะในโซเชียลมีเดียคิดว่าน่าจะเป็นใน Facebook นะคะ ก็แบบถ่ายไปผ่านๆแล้วก็ชอบก็ save รูปเก็บไว้ แล้ววันนี้ก็ลองมานั่งดู มานั่งลองอ่านความหมายที่เขาเขียน เอ็มรู้สึกมันเป็นอะไรที่ดีนะ แล้วก็น่าทำตามก็เลยอยากจะมาบอกเล่านะคะ ให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ เขาบอกว่าปี 2025 เนี้ย ฉันจะเริ่มต้นปีแบบเบาๆ นุ่มๆ ด้วยความฝันที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าเล็กๆ แต่ว่ามั่นคงนะคะ ปีนี้เราก็เลยคิดว่าจริงนะ อะไรที่เวลาที่เราวางแผนไว้มันใหญ่เกินตัว แล้วมันก็ไม่ได้แมทช์กับไลฟ์สไตล์ของเราเท่าไหร่ หรือว่ามันทำให้แบบโอ้ยชีวิตมันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลย มันมักจะไม่ค่อยสม่ำเสมอ และมันก็ไม่ค่อยจะมั่นคงในช่วงเดือนแรกยังอดทนฝืนทำได้ พอเดือนที่2มันอาจจะแบบมันไม่ไหวแล้ว และเดือนที่3เราก็ต้องล้มเลิกไปนะคะ แล้วเมื่อถึงสิ้นปีนะคะ ปี 2025 ก็เหมือนเดิม เริ่มต้นใหม่กับปีหน้า ซึ่งเอ็มคิดว่าอันเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบได้ผลตามที่เรา ตั้งใจไว้ แล้วมันผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไงนะคะ เอ็มก็เลยคิดว่าปีนี้เนี่ย เราอยากจะชวนให้คุณผู้ฟังมาเริ่มต้นปีใหม่ อย่างนุ่มนวลแต่ว่ามั่นคงกันค่ะ เราอาจจะไม่ต้องออกตัวแรง เหมือนปีก่อนๆที่ผ่านๆมานะคะ แต่ว่าเรามาเริ่มต้นอะไรที่มันแบบอยู่ในวิสัยที่เราทำได้ แล้วก็ทำแล้วมีความสุข ทำแล้วรู้สึกสนุกไปกับมัน แล้วมันก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรตัวเรามากจนเกินไป มันยังทำให้เรารู้สึกสบายๆ แล้วก็ผ่อนคลาย แล้วก็มีความสุขที่จะได้ทำ เอ็มว่าอันนี้อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าล้มเหลวมาทุกๆปีเลยในการตั้งเป้าหมายของชีวิตนะคะอ่ะมาเริ่มต้นที่ข้อแรกกันนะคะ ปกตินะคะ ปีก่อนๆเป้าหมายปีใหม่เนี่ยเราก็มักจะตั้งเป้าเลยว่า ฉันจะอ่านหนังสือให้ได้เดือนละ5เล่ม ปีนี้นะคะอยากจะลองชวนคุณผู้ฟังมาเริ่มต้นอ่านบทแรกในหนังสือที่คุณผู้ฟังชอบมันจริงๆค่ะ เป็นหนังสือเล่มที่เราแบบอยากจะอ่านมันจริงๆ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเล่มนี้น่าจะดีเล่มนี้เราน่าจะชอบ แล้วก็พอไปเปิดอ่าน บทแรกแล้วเรารู้สึกว่าโอ้นี่แหละคือหนังสือที่เราตามหาเราอยากจะ อ่าน จริงๆ ไม่ได้อ่านเพราะว่ามีใครบังคับ หรือว่าไม่ได้มีเป้าหมายที่เป็นตัวเลขที่มันมาบีบบังคับให้เราแบบจะต้องทำ หลายๆคนนะคะ หน้าที่การงานก็บีบรัด หัวจิตหัวใจ และทำให้แบบเครียดมากพออยู่แล้ว การอ่านหนังสือในเชิงของการที่เป็นงานอดิเรกอะมันควรจะทำด้วยความรู้สึกที่ เราอยากจะอ่านมันจริงๆ เราพร้อมที่ จะอ่านมันจริงๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่เราสนใจในเรื่องนั้นจริงๆนะคะ เรื่องนี้มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าการอ่านหนังสืออ่ะมันไม่ได้ฝืนใจอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราแบบอยากจะเริ่มด้วยตัวของเราเองนะคะ สำหรับคนที่ทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้มันโอเคนะคะ แต่วิธีนี้อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้แบบในช่วงเวลาที่ เรากำลังจะฝืนรู้สึกแบบไม่อยากทำแล้ว วิธีนี้อาจจะทำหรือว่าอาจจะช่วยให้เรากลับมาอ่านหนังสือหรือทำงานอดิเรกอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณผู้ฟังตั้งใจทำไว้อะสำเร็จได้หรือว่ากลับมาทำได้อย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อคิดอีกข้อหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ ปีก่อนๆเราก็มักจะบอกตัวเองว่า เราจะเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการลดน้ำหนักไม่ว่าฉันจะต้องแลกกับอะไรมาก็ตามยังไงฉันจะต้องผอมฉันจะต้องสวยในปีนี้ให้ได้นะคะ แต่ในปีนี้ค่ะเราอยากจะชวนคุณผู้ฟัง มาลองปรับว่า เราไม่ได้อยากจะลดน้ำหนัก แต่เพียงอย่างเดียว เรากำลังมองหากิจกรรมที่เรารู้สึกว่าเราชื่นชอบ ซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้เคลื่อนไหวร่างกาย ได้อย่างเรื่อยๆเนาะได้อย่างสม่ำเสมอ เรารู้สึกว่าทำกิจกรรมที่แบบเนี่ยเคลื่อนไหวร่างกายนี้แหละ เรารู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อ เราทำแล้วเรารู้สึกสนุก แล้วมันก็อยู่ในวิสัยที่เราจะทำได้ แล้วก็มีความท้าทายแต่พอดีพอดี เราไม่ได้แข่งกับใคร แต่ว่าเรากำลังแข่งกับตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วที่สำคัญกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เราตั้งตารอที่จะทำเลย ถ้าเราเจอกิจกรรมนี้นะคะ ที่ทำให้เรา active ได้ขนาดนี้ แถมยังตั้งตารอได้เลยเนี่ย เอมคิดว่ามันจะเป็นการทำกิจกรรมที่ทำให้เราทำได้อย่างสม่ำเสมอนะเพียงแค่เราปรับมุมคิดเท่านี้นะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเริ่มต้น เรารู้สึก enjoy กับมันระหว่างทาง เรากำลังสนใจหรือเรากำลังมีความสุขกับระหว่างทางที่เราเดินไปสู่เป้าหมาย ไม่ใช่ว่าเรามีความสุขเฉพาะเมื่อเราถึงเป้าหมายเท่านั้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็แบบเหมาะมากนะคะสำหรับใครที่กำลังแบบอยากจะหาพลังใจในการกลับมาออกกำลังกายให้ได้ หรือว่าอยากจะควบคุมน้ำหนักให้ได้ เราอาจจะปรับมุมคิดว่าเราลองมองหากิจกรรมที่เรารู้สึกว่าเราชอบจริงๆนะคะ อย่างน้องนะคะ ใกล้ๆตัวที่เป็นน้องที่สนิทกันเนี่ย ปกติเป็นคนไม่ออกกำลังกายเลย แต่ว่าก็เริ่มต้นด้วยการแบบไปเดินจ้องจ้องแจ้งแจ้งนะคะ ที่สวนรถไฟ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ แล้วเขาก็เดินมาอย่างสม่ำเสมอ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขา enjoy กับการที่เขาได้เห็นธรรมชาติในตอนเช้า ได้ดูดอกไม้ ได้ไปให้อาหารกระรอกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ทำให้เขารู้สึกมีความสุข แล้วก็อยากจะไปสวนรถไฟในทุกๆสัปดาห์ หรือว่าทุกๆสุดสัปดาห์ หรือว่าวันหยุดนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นง่ายๆสำหรับคนที่รู้สึกว่าจริงๆไม่ได้เป็นคนชอบออกกำลังกายอะไรมากนะคะ ซึ่งน้องที่เอ็มสนิทคนนี้เนี่ยเขาก็แบบเป็นสายไม่ชอบออกกำลังกายเลย แต่ว่าหลังจากที่ได้เริ่มแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะ สนุกดี เขาชอบ แล้วก็พอเดินไปเรื่อยๆ ก็เริ่มมีอ c เซสซอรี่อะไรเพิ่มเติมเข้ามา ชุบชูจิตใจก็ทำให้เขาแบบเดินได้บ่อยขึ้น เดินแล้วแบบรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้น แล้วก็จากที่เดินแบบช้านะคะ ก็เริ่มมาเดินเร็วขึ้น แล้วก็ได้รอบต่อครั้งได้มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่สำหรับใครที่ยังไม่เคยเริ่มต้นนะคะ ก็มาเริ่มต้นด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะ ตัวอย่างที่3 ปีก่อนๆ คุณผู้ฟังเคยเป็นไหมคะว่า ฉันจะตั้งใจเก็บเงิน มีเป้าหมายอย่างชัดเจนนะคะ ลงทุนให้ได้เยอะๆ จะรัดเข็มขัดกับค่าใช้จ่ายอะไรต่าง แน่นอนเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ใครทำได้ต้องทำนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุน หรือว่าการรัดเข็มขัดโดยเฉพาะในช่วงของเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เพิ่มเติมเข้ามาสำหรับใครที่ยังไม่เคยเริ่มต้นนะคะ อาจจะเริ่มต้นจากเรื่องง่ายๆ เรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่น เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะคะ สำหรับใครที่ยังเป็น น้องๆนะคะ เด็กๆนักศึกษานิสิตต่างๆ ก็อาจจะเก็บเงินอั่งเปาที่เราจะได้ในปลายเดือนนี้นะคะเก็บอั่งเปา เริ่มเก็บก่อนเลย สมมติว่าได้มา 20,000 อุ๊ย ยกตัวอย่างเยอะเกินไปหรือเปล่า 20,000 ละกัน เราตั้งใจจะเก็บเท่าไหร่ ก็เก็บเลยก่อนใช้นะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่จะช่วยให้เราแบบเก็บเงินได้จริงๆนะคะ หรือว่าเราอาจจะเริ่มขายของที่ เราไม่ได้ใช้ คือแบบก็มีตอนที่คนอื่นมีเราก็อยากมี แต่สุดท้ายเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ เราอาจจะเอาลองไปขายเป็นมือสองดูไหมนะคะ หรือว่าลองสำรวจดูสิคะว่ามันมี subscription ไหนที่เราแบบ subscribe ไว้ subscribe ไว้นะคะ แต่ว่า ไม่ได้ใช้เลยอะก็ไปยกเลิกนะคะ มันอาจจะเป็นเงินที่แบบ ไม่เกิน100หรือ200อะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้ใช้อ่ะ เก็บไปเป็นปีนะคะ ก็เป็นหลักพัน หลายๆปีขึ้นไปมันก็เพิ่มพูนมากขึ้นนะคะ การที่เราจะประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆได้เนี่ย ก็อาจจะเริ่มต้นจากอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละนะคะ แต่ว่าเอว่าหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยในการที่เราจะเก็บเงินหรือว่านำเงินที่เราเก็บไปลงทุนได้นั่นก็คือความสม่ำเสมอค่ะ เมื่อเราได้เงินเดือนมานะคะ หรือได้ค่าขนมมาปุ๊บเนี่ย ให้เราเก็บ ตามเป้าหมายที่เราอยากจะ ตั้งใจไว้เนี่ยให้ได้เลย นะคะ เช่นสมมติว่าเราบอกว่าเดือนนึงเนี่ย เราจะต้องเก็บเงินให้ได้ 30,000 บาท สิ่งแรกที่เราจะทำนะคะ ตอนที่เราได้เงินเดือนมาก็คือ เอาไปเก็บไว้ค่ะ อาจจะแบบโยกไปในกองที่แบบรอลงทุนเอาไว้ก่อนก็ได้ 30,000 บาท แล้วที่เหลือนะคะ เราก็แบ่งเป็นกองเล็กๆ เช่นเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ ภายในบ้าน เราก็คำนวณได้อยู่แล้วนะคะ ว่ามันน่าจะประมาณเท่าไหร่ ค่าน้ำค่าไฟค่า โทรศัพท์ค่าทางด่วนค่าอินเทอร์เน็ตหรือค่าสารพัดค่านะคะของเรา แล้วหลังจากนั้น เราก็ไป ลองดูว่าในแต่ละกอง บัตรเครดิตต่างๆของเรานะคะ มีหนี้เท่าไหร่นะคะ มันอาจจะแบบยังไม่ได้สรุปยอดแต่ว่าแอปต่างๆมันก็จะดูได้ว่านะตอนนี้เนี่ยยอดใช้จ่ายบัตรเครดิตของเราในแต่ละบัตรนะคะ มันเท่าไหร่แล้ว เราก็แยกกองไป เหมือนแบบ โอนไปไว้เพื่อรอจ่ายนะคะ ทีเนี้ย เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเราจะเหลือเงินที่จะใช้ได้จริงๆประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใช้ให้เกลี้ยงเลยค่ะ หลังจากที่เราแบบโอ้ เตรียมแบบนะเก็บแล้วค่าใช้จ่ายต่างๆแล้ว มีความตั้งเป้าหมายว่าอยากจะเที่ยวแล้วนะคะ แล้วก็ต้องเก็บเท่าไหร่แล้ว ทำสิ่งเหล่านี้ให้เรียบร้อยแล้วที่เหลือค่ะ ใช้ให้เกลี้ยง อันนั้นเป็นสิทธิ์ของเราที่จะใช้ให้มันให้หมดไปเลยก็ได้นะคะ อันนี้มันทำให้เรารู้สึกสบายใจ ว่าเราไม่ได้ตกหล่นอะไรไปนะคะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ย ทำให้เอมสามารถที่จะแบบ บริหารจัดการเงินของตัวเองได้ แล้วก็เห็นว่าอ๋อ ฉันมีเงินเท่านี้ เหลือเท่านี้ ตอนแรกเนี่ยความอยากได้อยากมีมันพุ่งมาก แต่ว่าพอเห็นเงินที่เหลือที่เราใช้ได้แล้วก็ ไม่ใช้ดีกว่านะคะ หรือว่าเก็บเงิน รอใส่ตะกร้าไว้รอลดราคาเมื่อไหร่ แล้วเงินพร้อมเมื่อไหร่ค่อยซื้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการบริหารจัดการเงิน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ มันแค่ปรับลำดับของการใช้เงินของเราเท่านั้นเอง มันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บเงินได้นะคะ ตามเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้นั่นเอง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่มาเล่าให้ฟังกันนะคะ ต่อมาค่ะ มาในเรื่องของอาหารการกินกันบ้าง ถ้าเป็นปีใหม่ปีก่อนๆเนี่ย เราอาจจะแบบตั้งเป้าหมายไปเลยว่า ปีนี้เริ่มต้นกินคลีนเจอกันแน่นอนจ้ะ ฉันจะเป็นคนสวยหุ่นดีแบบ สุดๆให้ได้นะคะ แต่คุณผู้ฟังเคยไหมคะว่า ลองแล้วมันฝืนตัวเองมากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นปีนี้นะคะเลยอยากจะชวนคุณผู้ฟังค่ะ มาปรับสักเล็กน้อย ให้มาเป็น พยายามกินอาหาร ที่ พยายามเพิ่มสัดส่วนโปรตีน เพิ่มผักผลไม้ในทุกๆมื้อ และทานคาร์โบไฮเดรต ในปริมาณที่พอเหมาะพอดี เราอาจจะลดของมัน ที่เราแบบชอบกินมากๆอาจจะแบบกินได้บ้างนะคะ แต่ว่าไม่ใช่กินทั้งหมด หรือว่าถ้าเราชอบของกรอบ มันมีของกรอบอย่างอื่นที่ไม่ใช้น้ำมันทอดไหม มันเป็นการอบได้ไหมนะคะ เพื่อรีดน้ำมันออก อันเนี้ยมันทำให้เรายังแบบ สนุกกับการกิน แล้วก็ไม่หดหู่จนเกินไป แล้วเราก็ทำได้ในระยะยาว ไม่ได้ฝืนตัวเองมากจนเกินไปนะคะ พอเราค่อยๆปรับแบบนี้ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยการกินอาหารที่มันทำให้เราสุขภาพดีอ่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องแบบ extreme ขนาดนั้น อย่างเมนู ผัดกะเพราที่เราชอบ เราก็อาจจะยังกินผัดกะเพราได้เหมือนเดิม แต่ถ้าร้านเขาสามารถทำได้นะคะ พี่คะขอปรับเป็นแบบผัดน้ำได้ไหม หรือว่าเปลี่ยนจากพวกไข่ดาวที่มันทอดหรือไข่เจียวทอดแบบเป็นไข่ต้มแทนได้ไหมนะคะ มันอาจจะ feeling อาจจะแบบ ไม่ร้อยอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ฝืนตัวเองจนเกินไปที่แบบ อยากกินอะ มันสามารถปรับเรื่องอะไรเล็กเนี้ยนะคะ เล็กๆน้อยๆได้ แล้วไม่น่าเชื่อว่าผลเลือดอะไรค่าอะไรต่างๆ มันจะดีขึ้นจากการที่เรา ค่อยๆปรับ การกินของเรา แล้วก็เราก็ลองแบบ try on error ไปว่า ถ้ากินอันนี้แล้วมันดีหรือมันไม่ดี คืออาหารนะคะ แม้ว่ามันจะดีอะแต่ถ้าเราแบบกินมากจนเกินไป มันก็ส่งผลเสียกับร่างกาย เพราะฉะนั้นการกินของเราเนี่ย มันควรจะกินให้หลากหลาย กินให้ครบถ้วนนะคะ ไม่ควรจะแบบ อะไรมากเกินไปอะไรน้อยเกินไป มันคือการ balance จริงๆ มันคือศิลปะของการสร้างสมดุลในการกินจริงๆนะคะ อันนี้ก็ลอง explore ตัวเองให้เจอ แล้วก็ เราก็จะมีความสุขกับการกินแบบเนี้ยได้ยาวๆนะคะ อะไรที่มันปรับได้ปรับเล็กๆน้อยๆ ลองทำดูนะคะ มันจะได้ไม่แบบ กดดันตัวเองจนเกินไป ฝืนตัวเองจนเกินไป และสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำไม่ได้แล้วเราก็จะล้มเลิกไปกลางทางนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นบทสรุปของ episode นี้เนี่ย ในปีใหม่นี้เราไม่ได้บอกว่าให้คุณผู้ฟังไม่มีเป้าหมายนะคะ การมีเป้าหมายเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าอยากจะให้ลองถามทวนตัวเองสักเล็กน้อยว่า เราจะสามารถทำสิ่งนี้ต่อไปได้เรื่อยๆ ยาวๆหรือเปล่า เพราะว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมที่แบบ จบภายในวันสองวัน มันคือการวิ่งมาราธอน มันคือการแบบ ใช้ชีวิตแบบนี้เรื่อยๆ เราสามารถทำได้หรือเปล่า ถ้ามันยังอยู่ในระดับที่เรารู้สึกสบายอกสบายใจ รู้สึกสบายๆ ไม่ได้กดดัน เรารู้สึกว่าก็โอเค ไม่ได้แบบฝืนเกิน ไม่ได้แบบว่า หลังจากนี้แบบโห ถ้าได้กินจะกินแบบไม่หยุด ไม่ใช่นะคะ มันอยู่ใน ระดับที่เรารู้สึกโอเคกับมัน มีความสุขกับมัน ยังสนุกกับมันอยู่ อันนี้ถือว่าเป็นเป้าหมายที่ ก้าวเล็กๆ แต่มั่นคง ก้าวแบบเริ่มต้นแบบนุ่มนวลแต่สม่ำเสมอนะคะ ก็เลยคิดว่าสำหรับใครที่เป็นสาย extreme อ่ะ เราอาจจะลองปรับ tone down มันลงมาให้มันอยู่ในระดับที่ สบายๆ อยู่ในระดับที่ยัง challenge ตัวเองอยู่ จนไม่น่าเบื่อจนเกินไป แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นฝืนจนถึงขั้นหายใจไม่ออก รู้สึกแบบมันอึดอัดไปหมดนะคะ ถ้าเป้าหมายของคุณผู้ฟังหรือสิ่งที่อยากจะทำมันอยู่ในเลเวลประมาณนี้แหละ หลังจากที่เราลองถามลองกลับมาคุยกับตัวเองแล้ว แล้วรู้สึกว่าโอเค เลเวลนี้โอเค ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็อยากจะให้ปีใหม่ปีนี้นะคะ เป็นปีที่เริ่มต้นด้วยก้าวย่างที่นุ่มนวลอย่างมั่นคงนะคะ และเราจะเริ่มต้น ปีใหม่ปีนี้อย่างนุ่มนวลแต่มั่นคงไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับ episode นี้ ก็จบแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังผู้อยากจะเริ่มต้นนะคะ เราอาจจะเริ่มต้นแบบ soft ๆแต่ว่าแน่นอนเราก็จะแบบ ไปอย่างมั่นคงและสม่ำเสมอไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะในทุกๆการติดตามเลยนะคะสำหรับการติดตาม Keep Me Busy ในทุกช่องทางในทุกแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็ใน YouTube นะคะ น้องใหม่ที่กำลังมาแรงในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะ ก็หวังว่าปีนี้นะคะ จะมีคุณผู้ฟังนะคะมา Subscribe นะคะ ช่อง The Infinity ของเรานะคะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คุณผู้ฟังท่านไหนนะคะ ที่อยากจะมาพูดคุยกับเราก็สามารถติดต่อนะคะ ติดตามพูดคุยกับเราได้ในทุกช่องทางของ The Infinity นะคะ รวมถึงใครที่อยากจะพูดคุยกันแบบตรงๆเลยก็สามารถมาพูดคุยกันได้ใน direct message นะคะของ Keep Me Busy Podcast Fanpage ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับ episode นี้ลาไปแล้วพร้อมกับสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ